Emilie แค่วางตะเกียงไว้แล้วสลับตัวออกก็ damage ไม้รัวๆแบบนี้แล้วครับ สายเผาไหม้แรงซะด้วย น่าเล่นน่าสนใจขนาดไหน รวบรวมมาไว้ในคลิปนี้แล้วครับ สกิลกลุ่มดาวการเล่นวิเคราะห์ตัวละคร อาวุธ อาร์ติแฟกต์ครบจบในคลิปนี้เลยครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาถึงคิวการรีวิวตัวละครสุดท้ายของเมืองฟอนเทนแล้วครับ กับ Emilie ครับผม นี่เลยครับผม นักปรุงน้ำหอมจากเมืองฟอนเทนคนนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครสาย damage รองนอกสนาม มาดูภาพรวมของเขาก่อนนะครับผม โดยรวมแล้วตัวละครนี้เนี่ย gameplay ของเขาจะเป็นการวางตะเกียงเอาไว้ในสนามแบบนี้ แล้วก็ทำ damage ธาตุไม้แบบ รัวๆครับ ซึ่งก็มีความรุนแรงประมาณหนึ่งนะ แต่เขาเนี่ยมีความต้องการการเกิดเผาไหม้ในสนามตลอดเวลาเลยครับ เพื่อส่งเสริมให้ตัวละครเนี่ยแรงขึ้น จากพรสวรรค์ติดตัวด้วย จากตัวของอาวุธ artifact ต่างๆด้วย เห็น damage ประมาณนี้น่าเล่นขนาดไหน มาไล่เรียงให้ฟังกันครับ
Worry, confusion,
My flowers aren't
anxiety.
My plant is dying already.
All these emotions are like the aroma of a long night of endless rain. But add a drop of something unexpected, and you never know what can bloom.
ผมขอเริ่มจากตัวของข้อมูลของ Emilie ในหัวข้อแรกกันก่อนเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยครับ ตัวละคร Emilie เนี่ยเขาจะมีการเติบโตเป็นความแรง cri นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครสายพลังโจมตี ใช้อัตรา cri ความแรง cri ครับ ไอเทมอัพตัวละครทั้งหมดเนี่ยรวบรวมมาไว้ตรงนี้แล้วก็ไปหาเตรียมกันได้เลยครับ ถัดมาครับเรามาดู status ของ Emilie ที่เพื่อนๆจะได้เห็นกันในคลิปนี้นะครับ เริ่มจากค่าพลังโจมตีจะอยู่ที่ 2,200 นะครับผม และมีอัตรา cri ความแรง cri 78.5 218.2 ครับ ฟื้นฟูพลังงานเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ เอาแค่ประมาณ 120 อะไรแบบนี้ หรือว่าไม่ต้องแต้มเลยก็ยังได้ครับ มีโบนัสความเสียหายธาตุไม้พร้อมนะครับ อาวุธเนี่ยผมจะใส่เป็นประจำตัวนะครับผม บวก status ได้เป็นอย่างดี แล้วก็จะมีเรื่องของการติดไฟแล้วก็ได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วย มีเรื่องของฟื้นฟูพลังงานในอาวุธประจำตัวด้วยครับ ส่วนอาวุธอื่นๆนะครับจะไล่เรียงตามลำดับแบบนี้เลยครับ ใครพอมีอาวุธ 5 ดาวบางชิ้นนะครับ เราไม่ได้แคร์เรื่อง damage มาก เน้นไปเรื่องของการติดไม้เรื่อยๆ อะไรแบบนี้ ก็สามารถเอาอาวุธอื่นๆ มาทดแทนได้ครับ ส่วนของฝั่ง Artifact นะครับ ผมจะใส่เป็นเซต Unfinished Reverie นะครับสำหรับเซตนี้เนี่ยก็จะมาเพิ่มตัวของค่าพลังโจมตี และก็จะเป็นเซตของการเผาไหม้เลยครับ ถ้าเกิดการเผาไหม้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง 50%เลยทีเดียวครับ ซึ่งก็จะตอบรับกับตัวละคร Emilie สุดๆ ไล่ทีละชิ้นนะครับผม ดอกไม้ ขนนก นาฬิกาพลังโจมตี ถ้วยโบนัสความเสียหายไม้ครับ และหมวกเป็นความแรง cri หรือว่าอาจจะเป็นอัตรา cri ก็ได้ตามที่เพื่อนๆเนี่ยมีนะ ส่วน artifact อื่นๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะใส่เป็นตัวของเซต Deep Wood ก็ได้ กรณีเอาไป sup ให้กับตัวละครไม้อื่นๆ อย่างเช่น Kinich ในอนาคตแบบนี้ เตือนเอาไว้ว่าจะ sup ได้ดีเนี่ยต้อง C2 นะครับ และเขาไม่ใช่ตัวละคร support เขาเป็นตัวละคร damage นะครับสำหรับตัวละครอย่าง Emilie ทำอัตรา cri แถวๆ70 ที่เหลือก็ลงความแรง cri รัวๆแล้วก็พลังโจมตีนะครับ กลุ่มดาวในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นที่กลุ่มดาว0เท่านั้นนะครับ ส่วนกลุ่มดาวอื่นๆเนี่ยผมก็จะมีกราฟเปรียบเทียบตัวของ damage เอาไว้ให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดของกลุ่มดาวอีกทีหนึ่งครับ ถัดมาครับพรสวรรค์นะครับผมจะอัพเป็น 799 นะครับ สกิลที่ควรอัพนำก็คือตัวของสกิลธาตุนะครับ ulti ตาม แล้วก็การโจมตีปกติเนี่ยแทบไม่ต้องอัพเลยครับ ถัดมาครับ เรามาเอา Emilie ลงสนามกันบ้างครับผม จาก status เมื่อกี้นะครับ เรามาไล่เรียงกันทีละสกิล เริ่มจากการโจมตีปกติครับ อันนี้ไม่มีอะไรพิเศษครับผม ฟันไปเรื่อยๆ แต่ถ้าฟันเขาเนี่ยสวยนะทุกคน มีดอกไม้ออกมาด้วย ถัดมาที่สกิลธาตุครับ เรียกว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของตัวละคร Emilie เลย คือสกิลที่สามารถเรียกตะเกียงออกมาได้แบบนี้ครับ ซึ่งหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเรียกตะเกียงออกมาเฉยๆ แล้วไม่ได้เกิดการเผาไหม้อะไรเลย เพื่อนๆจะสังเกตว่า damage เนี่ย 3,400 3,400 ไปเรื่อยๆ ทุกๆ 1.5 วินาที ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่น่าสนใจเลยทีเดียวครับทีนี้มาดูที่จุดเด่นของเขาบ้างครับสำหรับการเผาไหม้ครับผม เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เพื่อนๆกดสกิลธาตุออกมาเรียกตะเกียง แล้วเกิดการเผาไหม้ จะสังเกตว่าที่พื้นเนี่ยเวลามีเผาไหม้ปุ๊บศัตรูจะมีดอกไม้อยู่ข้างๆตัวศัตรูครับ เราจะเรียกสิ่งนั้นว่ากลิ่นหอมนะครับผม และเมื่อไหร่ก็ตามครับ ที่เรามีการเก็บกลิ่นหอมทำให้ตะเกียงของเราเนี่ยมีดอกไม้ล้อมรอบด้านล่างเรียบร้อยแล้ว 4 ดอกแบบนี้แปลว่าตะเกียงของเราเนี่ยอยู่ในขั้น 2 เรียบร้อยแล้วครับซึ่งจะทำให้เจ้าตะเกียงตัวนี้เนี่ยยิงจาก 3,000 นะครับผม ดอกเดียวเท่านั้นกลายมาเป็นหลักหมื่นแบบนี้ครับ ยิงทีละ 13,000 14,000 แบบนี้นะครับ แล้วก็ยิงเป็น 2 ดอกด้วย เรียกว่าความเสียหายเนี่ยเริ่มน่าสนใจขึ้นมาใช่ไหมครับ ยังไม่พอครับ ขอกระโดดไปที่พรสวรรค์ติดตัวอันนึงก่อนนะครับผม คือเมื่อไหร่ก็ตามมีการเก็บเจ้ากลิ่นหอมตัวนี้ 2 อัน 2 อันนะครับ ตะเกียงของเราเนี่ยจะมีการยิงตัวของกระสุนขึ้นไปบนฟ้าแล้วตกลงใส่หัวศัตรูครับ กระสุนจากตะเกียงเนี่ยจะค่อยๆจ่อไปทีละตัวทีละตัว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการยิงขึ้นไปบนฟ้ากระสุนจะตกลงมาค่อนข้างหมู่นะครับผม และก็มีความรุนแรงด้วย ซึ่งแรงจะอยู่ที่ 600% ของค่าพลังโจมตี หรือว่า damage ที่เพื่อนๆเห็นที่เป็นหลัก 56,000 แบบนี้ครับ และในตัวของสกิลธาตุนี้นะครับ การเรียกเจ้าตะเกียงเนี่ยอยู่นานถึง 22 วินาทีเลยทีเดียวครับ cooldown ก็เพียงแค่ 14 วินาทีเท่านั้น เลยทำให้เราเนี่ยสามารถทำ damage นอกสนามได้อย่างต่อเนื่องนะใช้สกิลนี้แล้วสลับตัวออกได้ครับ โดยในตัวของสกิลธาตุนี้นะครับ เสริมเพิ่มเติมให้ว่าเขาเนี่ยไม่เป็นสกิล snapshot นะครับผม snapshot ก็คือกรณีที่เราเนี่ยสลับตัวละครอย่าง Emilie ออกครับ buff ที่อยู่ในสนามเนี่ย Emilie จะไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างวงของเบนเน็ตแบบนี้ ถ้าเราเอา Emilie เนี่ยมายืนในวงเบนเน็ตครับ เราก็จะสามารถเร่ง damage ได้จาก 14,000 มาเป็น 22,000 จาก 56,000 ไปเป็น 92,000 แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราสลับ Emilie ออก วางตะเกียงทิ้งเอาไว้เนี่ยความแรงก็จะกลับไปอยู่ในสถานะที่เราไม่ได้ยืนบนสกิลเบนเน็ตนะครับ ไหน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 ก็มีตัวละครอย่างเบนเน็ตมา buff แล้ว ลองแบบ full team ใส่ฟูรินะไปอีกสักหนึ่งตัว buff ด้วยเบนเน็ตกับฟูรินะครับ ตัวของกระสุนของเราเนี่ยก็จะแรงอยู่ที่ 30,000 30,000 แบบนี้ แล้วก็เวลาตัวของพรสวรรค์ติดตัวกินหยาดน้ำค้างบริสุทธิ์ตกลงมาเนี่ยก็เป็นหลัก130,000แบบนี้เลยทีเดียวครับ เรียกว่าถ้า buff แน่นเนี่ยก็มีความรุนแรงในตัวของสกิลธาตุตัวนี้สูงมากๆครับ แต่อย่าลืมนะครับที่สำคัญที่สุดในที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้คือตัวละครติดไฟอย่างเดย่านะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆ น่าจะสงสัยกันคือระยะของสกิลธาตุนะครับ ผมเนี่ยมาทดลองกับตัวของศาลเจ้าแกรนนารุกามิตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราเรียกไปเฉยๆนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณจาก CMC จนมาถึงพื้นหินตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราถอยออกมาแค่เพียงก้าวเดียวเท่านั้นก็จะไม่ถึงแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆกะระยะกันได้ประมาณนี้เลยครับ นี่คือระยะของสกิลธาตุของ Emilie ครับ นอกจากนี้ครับตัวละคร Emilie เนี่ยด้วยความที่เป็นตัวละครฟอนเทนโอ้จะไม่ได้พูดประโยคนี้แล้วทุกคน ตัวละครฟอนเทนเนี่ยเขาก็จะมีตัวของ Spirit Beat ครับ หรือ damage วิญญาณเพิ่มเข้ามาอีกเล็กน้อยตอนกดสกิลธาตุนะครับ ส่วนสกิล ulti ของเขานะครับ เรียกว่าไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมากนะ แต่ก็ใช้ในการ burst damage ได้ประมาณหนึ่งครับ ซึ่งพอเรากดใช้ไปปุ๊บ ไม่ว่าตัวของตะเกียงในสกิลธาตุเนี่ยจะอยู่ตรงไหน Emilie จะเรียกตะเกียงกลับมาครับ และสร้างตะเกียงเป็นขั้น 3 ตะเกียงของเราเนี่ยจะมีดอกไม้บานออกมาทางด้านบนครับ ซึ่งเขาจะตกลงมาทุกๆ 0.3 วินาที แต่จะไม่ซ้ำตัวเดิมทุกๆ 0.7 วินาที และระยะเวลาของสกิล ulti เนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 2.8 วินาทีเท่านั้น หรือพูดง่ายๆที่สุดครับ ถ้าเป็นตี monster เดี่ยว มันจะตกลงมาเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรมากนัก และสกิล ulti ก็เหมือนกับสกิลธาตุครับ ที่ไม่เป็นสกิล snapshot นะครับ cooldown สกิล ulti จะอยู่ที่ 13.5 วินาที ใช้พลังงานธาตุ 50 หน่วยครับ เมื่อกี้เราพูดถึงพรสวรรค์ติดตัวไปแล้ว 1 อันนะครับ เหลืออีก 2 พรสวรรค์ติดตัว อันแรกเนี่ยก็คือเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะติดไฟ Emilie จะโจมตีแรงขึ้นครับ โดยทุกๆ 1,000 หน่วยจะเพิ่ม 15% สูงสุดอยู่ที่ 3,600 นะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราคำค่าพลังโจมตี ใส่ตัวละคร 2 ไฟสักหน่อยครับ 2,000 หน่วยก็ 30% แล้วครับ 3,000 หน่วยเนี่ยเริ่มแตะยาก เดี๋ยวเราเอาตัวละครอย่างเบนเน็ตอะไรอย่างนี้มา buff ได้ครับหรือเราอาจจะเปลี่ยนตัวของถ้วยไปเป็นพลังโจมตีก็ได้ครับ และพรสวรรค์ติดตัวสุดท้ายครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเจ้าตะเกียงอยู่ในสนาม ทั้งทีมของเราเนี่ยจะต้านทานธาตุไฟเพิ่มขึ้นครับ จากการติดไฟ ซึ่งเราก็จะหมดกังวลเรื่องของการเล่นทีมเผาไหม้แล้วเผาตัวเองตายนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเห็นสกิลกันครบถ้วนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Emilie ในเวอร์ชัน 4.0 นะครับ เรามาพูดถึงกลุ่มดาวกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ผมเกริ่นเอาไว้ก่อนเลยว่ากลุ่มดาวของ Emilie เนี่ยค่อนข้างดีไปหมดเลยครับ ส่งเสริมเรื่องของ damage ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับขอเริ่มจากกลุ่มดาวที่ 1 เจ้ากระสุนหยาดน้ำค้างบริสุทธิ์หรือว่ากระสุนที่ยิงขึ้นไปบนฟ้าที่แรงๆนั่นนะครับ เขาจะแรงขึ้นอีก 20% นอกจากนี้เรายังมีโอกาส drop เจ้ากลิ่นหอมเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยครับ ซึ่งจะเพิ่มขึ้น 1 อันทุก 2.9 วินาที นั่นหมายความว่าทุกๆ 6 วินาทีเนี่ยเราจะยิงเจ้ากระสุนเพิ่มได้อีก 1 อันครับ 6 วินาทีจาก 2 ดอกกลายเป็น 3 ดอกแบบนั้น ซึ่งในกลุ่มดาวที่1เนี่ยก็จะช่วยเสริม damage โดยภาพรวมค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ 2 ครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่สกิลของ Emilie ถูกศัตรูก็จะมีการลดต้านทานธาตุไม้ลงไป 30% เลยทีเดียว อันนี้ช่วยเสริม damage ได้ดีมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Emilie เอง หรือถ้าเกิดว่าเอา Emilie เนี่ยไปเล่นกับตัวละครธาตุไม้ตัวอื่นๆ อันนี้ลดต้านทานธาตุไม้เยอะมากๆครับ กลุ่มดาวที่ 3 เพิ่มเลเวลของสกิลธาตุครับ กลุ่มดาวที่ 4 จะเพิ่มระยะเวลาของสกิล ulti ให้นานขึ้น เมื่อกี้ที่ตกอยู่ไม่กี่ดอกก็จะตกถี่ขึ้นครับ และตกเป้าหมายเดิมๆเนี่ยได้ถี่ขึ้นด้วยครับ กลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลสกิล ulti ครับ และกลุ่มดาวที่ 6 สุดท้าย เมื่อไหร่ก็ตามที่ Emilie ของเรากดใช้สกิลไป ไม่ว่าจะเป็นสกิลธาตุหรือสกิล ulti นะครับ Emilie จะย้อมอาวุธของตัวเองเนี่ยไปเป็นธาตุไม้ แล้วเวลาตีเนี่ยก็จะ drop กลิ่นหอมครับ เรียกว่าเป็นไม้แบบรัวๆไปนิดนึง แล้วก็มีเหมือนตัวของอุกกาบาตที่แรงๆเนี่ยตกลงมาเสริมเป็น damage ครับ ซึ่งภาพรวมแล้วกลุ่มดาวที่ 6 ก็ช่วยเสริม damage ได้แบบอลังการมากๆครับ โดยจากกลุ่มดาวทั้งหมดนะครับ ผมเนี่ยลองเอาไปคำนวณจากตัวของสกิลธาตุสกิล ulti แล้วก็ passive ดาวตกเรียบร้อย ออกมาเป็นกราฟดังต่อไปนี้ครับ ก็จะสังเกตว่าแต่ละกลุ่มดาวเนี่ยก็จะช่วยเสริม damage ค่อนข้างดีเลยครับ หลังจากที่เราเห็นกลุ่มดาวกันไปครบถ้วนแล้วนะครับ ใครที่จะไปเปิดตัวละครอย่าง Emilie เพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop ด้วย ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เท่านั้นครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ หลังจากที่เรานะครับเห็นสกิล Emilie ไปครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาวิเคราะห์จุดเด่นแล้วก็ข้อควรระวังของตัวละคร Emilie กันครับจุดเด่นของตัวละคร Emilie นะครับเขาจะตกมาอยู่กับตำแหน่ง damage รองหรือว่า damage นอกสนามวางตะเกียงแล้วสลับออกซึ่งความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็น gameplay ของเขาเลยครับคือเพียงแค่วางตะเกียงเท่านั้น damage เนี่ยก็จะถูกส่งต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับผมแปะธาตุไม้ได้แปะนานแล้วก็ต่อเนื่องครับนอกจากนี้ตัวละคร Emilie เหมือนถูกบังคับให้เล่นตัวของเผาไหม้ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามเกิดการเผาไหม้ครับก็จะเสริม damage ให้กับตัวละคร Emilie ได้เป็นอย่างดีและอีกหนึ่งจุดเด่นครับคือเผาไหม้เนี่ยไม่ตายด้วยเพราะจะต้านทานไฟได้ภาพรวมแล้ว damage ธาตุไม้ของ Emilie เรียกว่าไม่เบาเลยครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับผมตัวของ Emilie เนี่ยก็มีข้อควรระวังหรือว่าข้อจำกัดค่อนข้างเยอะครับอันดับที่1เลยคือตัวละครนี้เนี่ยค่อนข้างจะจำกัดกับตัวละครที่เป็นกลุ่มเผาไหม้มากๆไฟไม้ไฟไม้เนี่ยต้องมาอย่างต่อเนื่องครับการเบียดธาตุอื่นเข้ามาเนี่ยต้องคิดเยอะๆเลยครับว่าธาตุนั้นๆเนี่ยจะไม่ทำให้ตัวของเผาไหม้หายไปอาจจะเติมไปเป็นถึงเบ่งบานได้เล็กน้อยครับดังนั้นเลยทำให้ตัวละครนี้เนี่ยเล่นกับปฏิกิริยาอื่นๆที่เป็นธาตุไม้ไม่ดีนะครับอันนี้แอบเสียดายนิดนึงอย่างที่ทุกคนเห็นกันไปครับว่าถ้าเกิดว่าผมเอาตะเกียงมาวางไว้เฉยๆ damage ก็เบาแถมติดไม้ก็ไม่ถี่ด้วยครับได้ความนานอย่างเดียวครับการเปิด Emilie มาเพื่อติดไม้เฉยๆในปฏิกิริยาอื่นๆที่ไม่ใช่เผาไหม้เรียกว่าไม่คุ้มค่าเลยครับซึ่งการที่บอกว่าเล่นปฏิกิริยาอื่นได้ไม่ดีเนี่ยแปลว่าไม่ได้ด้วยนะครับผมกรณีที่ monster เนี่ยเป็นธาตุน้ำแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตีเผาไหม้ไม่ได้ทำให้ไม่ drop เจ้ากลิ่นหอมอะไรเลยการยิงไม้ของเจ้าตะเกียงเนี่ยก็จะเป็นแบบขั้นแรกธรรมดาธรรมดาไปแบบนั้นครับอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังมากๆสำหรับตัวละครอย่าง Emilie นะครับถัดมาครับสกิลของ Emilie ไม่เป็น snapshot อันนี้แอบน่าเสียดายเนาะถ้าวางบนสกิล ulti ของเบนเน็ตแล้วแรงได้ตลอดระยะเวลาเนี่ยก็น่าจะดีแต่มันไม่เป็นแบบนั้นครับสลับออกก็เบาเลยและตัวของสกิลธาตุเนี่ยกรณีใครที่เป็น C0 ไม่มีกลุ่มดาวอะไรเลยนะครับความหมู่เนี่ยก็จะค่อนข้างทุกๆแบบ3วิหรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยมันเก็บตัวของกลิ่นหอมทันหรือเปล่าซึ่งความหมู่เนี่ยก็จะน้อยมากๆเราต้องไปหวังพึ่งเจ้าดาวตกครับส่วนเจ้าดาวเม็ดไม้จ่อๆกับตัวละครเนี่ยถือว่าไม่หมู่เลยครับด้วยข้อจำกัดทั้งหมดนี้ทำให้ตัวละคร Emilie เนี่ยค่อนข้างจัดทีมยากนิดนึงครับรวมไปถึงตัวละครนี้เนี่ยไม่มี buff ส่งเสริมให้กับตัวละครอื่นเลยนะครับเรียกว่าเขาเนี่ยเกิดมาเป็นตัวละคร damage เลยไม่ได้เกิดมาเพื่อ buff ตัวละครอื่น จากทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเราลองเอามาเล่นใส่ทีมกันสักหน่อยครับสำหรับการจัดทีมของตัวละครอย่าง Emilie นะครับเราก็จะต้องเริ่มต้นจากทีมเผาไหม้ก่อนเลยครับโดยทีมเผาไหม้ของเราเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น2กรณีครับก็คือตัวละคร damage หลักของทีมเป็นธาตุไม้กับ damage หลักเป็นธาตุไฟ นะครับผมขอเริ่มแบบธาตุไม้ก่อนนะครับโดยเราเนี่ยจะใส่ตัวละคร damage หลักเป็นตัวละครอย่าง Kinich อัลไฮทัมแบบนี้เป็นต้นครับแล้วก็เติมด้วย Emilie หลังจากนั้นครับเราก็จะใส่ตัวละคร buff heal อย่างเบนเน็ตเหยาๆแบบนี้และปิดท้ายด้วยตัวละครที่สำคัญมากๆเลยสำหรับทีมเผาไหม้ก็คือตัวละครติดไฟโดยผมแนะนำเป็นตัวละครอย่างเดย่าแล้วก็เชียงหลิงนะครับซึ่งตัวละครอย่างเดย่านะครับในสกิลธาตุของเขาเนี่ยระยะเวลาในการติดไฟอยู่ที่12วินาทีเลยทีเดียวแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีกลุ่มดาวที่2ก็จะกลายเป็น18วินาทีครับส่วนเชียงหลิงนะครับระยะเวลาของสกิล ulti ของเขาเนี่ยหากใครมีกลุ่มดาวที่4ก็จะอยู่ที่14วินาทีนะครับผมก็จะเชียร์อยู่ที่กลุ่มดาวที่4กับกลุ่มดาวที่2สำหรับเชียงหลิงแล้วก็เดย่านะครับยกตัวอย่างทีมเผาไหม้แรกของผมนะครับผมจัดเป็นอัลไฮทัม Emilie เบนเน็ตแล้วก็เชียงหลิงครับเวลาเข้าสนามเนี่ยผมก็จะเปิดด้วยตัวของสกิลที่นานๆอย่างตัวของ Emilie ตามมาด้วยตัวของเชียงหลิงติดไฟเผาไหม้กันไปเรื่อยๆครับส่วนเบนเน็ตเนี่ยเราจะใช้ buff ในจังหวะที่อาจจะเป็นตัวของสกิล ulti ของ Emilie แบบนี้ครับก่อนใช้สกิล ulti ก็ยืนบน ulti ของเบนเน็ตสักหน่อยแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาตัวละคร damage หลักของเราเนี่ยเข้ามาฟันทำ damage ธาตุไม้ไปเรื่อยๆแบบนั้นครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับกรณีทีมเผาไหม้ที่ damage หลักของเราเป็นธาตุไฟกันบ้างครับกรณีทีมนี้ตัวละคร damage หลักของเราเนี่ยตัวละครอะไรก็ได้ที่ติดไฟรัวๆนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นอาเร็กจิโนคีโยอิมิยะหยานเฟยแบบนี้และผมก็จะใส่ Emilie เข้ามาครับอีก2ตัวจะเป็นตัวละครแปะไม้หรือว่าไฟก็ได้นะครับผมก็ผมใส่มาเป็นเบนเน็ตกับเดย่าในทีมนี้นะครับผมจากตัวของ damage นะครับเราก็จะมีลำดับการใช้สกิลคล้ายๆเดิมก็คือวางสกิล Emilie แล้วก็ติดไฟวนไปตีวนไปแบบนี้ครับซึ่ง damage ไม้ที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น damage จาก Emilie หมดเลยนะครับผมซึ่ง damage ไม้ทั่วๆไปจากสกิลธาตุเนี่ยเกิดเผาไหม้เรื่อยๆก็เป็นหมื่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 นไปเรื่อยๆครับส่วนกลิ่นหยาดน้ำค้างบริสุทธิ์เนี่ยเวลาตกลงมาทีนึงก็ 4-5 หมื่นแบบนี้ครับเป็น damage เสริมให้กับทีมได้ ถัดมาในทีมที่3นะครับผมจะเริ่มเติมธาตุอื่นๆเข้าไปโดยธาตุอื่นๆที่เราเติมเนี่ยเราอาจจะหนักไปเรื่องของการใช้ประโยชน์เป็นหลักนะครับอย่างเช่นการ buff อย่างนี้เป็นต้นโดยทีมที่3ของผมเนี่ยก็จะมาขยับขยายมาเป็นทีมตัวของเบ่งบานเติมตัวละครธาตุน้ำลงไปสักหน่อยครับโดยธาตุน้ำที่ผมเชียร์นะครับถ้าจะเอาให้ buff ได้ buff ดีเลยเนี่ยก็จะเชียร์เป็นตัวละครอย่างฟูรินะนะติดน้ำเนี่ยไม่ได้ถี่มากนะครับแต่ก็ต้องระวังอยู่ดีเพราะว่าทุกครั้งในการติดน้ำเนี่ยจะเป็นการแย่งกันใช้ปฏิกิริยาครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตาม Emilie ไม่เกิดการเผาไหม้ damage เนี่ยก็จะหายไปครับวิธีการใช้ฟูรินะเนี่ยอีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถสลับฟูรินะไปเป็นร่าง heal ได้นะครับกดชาร์จโจมตีไปแบบนี้ก็จะไม่แย่งปฏิกิริยาครับเกิดการเผาไหม้ได้และมีการ buff จากฟูรินะให้กับทั้งทีมเสริม damage ทั้ง Emilie แล้วก็ตัวละครอย่างอัลไฮทัมแบบนี้ครับ หรือมาฝั่งไฟกันบ้างนะครับผมกรณีไฟเนี่ยเราก็จะใส่ตัวละครที่เป็นแบบอย่างน้องคลีหรือว่าตัวละครติดไฟถี่ๆลงไปครับแต่ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตนะครับผมถ้ากรณีนี้ผมใช้ตัวของซีฟู้ดเนาะอย่างตอนที่ผมเนี่ยตีเจ้าลูนกาดแบบนี้ครับแล้ววางตะเกียงลงไปขวาตะเกียงของเราเนี่ยจะอยู่ในขั้น2เนาะก็อาจจะต้องใช้เวลาครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะไปติดพวกระเหยงอกเงยเบ่งบานอะไรอย่างนี้มากกว่าติดไฟพอไม่เกิดปุ๊บตัวของตะเกียงของเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นขั้น2สักทีครับทำให้มันก็จะขาดความต่อเนื่องของ damage ของ Emilie ไปนะครับดังนั้นเพื่อนๆจะต้อง balance กันดีๆครับระหว่างการติดไม้แล้วก็ติดไฟในทีมครับผมถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีการบริหารเรื่องของการติดน้ำแล้วก็เผาไหม้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างแบบทีมโยอิมิยะแบบนี้เพื่อนๆก็จะได้ damage ไม้เสริมจาก Emilie ที่แรงพอสมควรครับอย่างเช่นเป็นหลักหมื่นกว่าๆแบบนี้แล้วเวลาตัวของ buff ฟูรินะพร้อมหยาดน้ำค้างบริสุทธิ์ตกลงมาทีหนึ่งก็แบบ 76,000 อะไรแบบนี้เป็นต้นครับซึ่งก็สามารถช่วยทำ damage ให้กับทีมได้เป็นอย่างดีครับหลักๆแล้วนะครับทีมที่ผมจะเชียร์จริงๆเนี่ยก็จะหนักไปทางเผาไหม้เป็นหลักเลยครับเบ่งบานมีความเล่นยากนิดนึงครับผมขอแทรกอีกหนึ่งหัวข้อนะครับเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับการจัดทีมของ Emilie กับตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยมักจะเอาไปเข้าทีมแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ส่งเสริมกันยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวละครอย่างนาฮิดะครับอย่างนาฮิดะเนี่ยแม้ว่าเขาเนี่ยจะ buff เรื่องของปฏิกิริยาธาตุไม้ได้ดีแล้ว Emilie เนี่ยเป็นตัวละครสายเผาไหม้ก็ตามแต่ Emilie เขาแรงจากความแรงของตัวเองครับไม่ได้แรงจากเผาไหม้ซึ่งปกติแล้ว damage ที่เป็นเผาไหม้เนี่ยอาจจะอยู่แถวๆประมาณแค่600อะไรแบบนี้เท่านั้นนะครับหากว่าเราเอานาฮิดะไป buff เนี่ย damage จาก600ก็ติด cri ได้ขึ้นมาเป็น 1,300 แบบนี้มันไม่ดูน่าสนใจใช่ไหมครับดังนั้นอันนี้เป็นเหตุผลครับว่าการเล่นกับนาฮิดะไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ ถัดมาครับสำหรับทีมตัวละครธาตุน้ำกันบ้างครับผมไม่ว่าจะเป็นฟูรินะเย่หลานซิงชิวพวกตัวละครติดน้ำทีๆครับจากที่ผมลองเล่นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็ยังพอเกิดเบ่งบานงอกเงยระเหยได้นะครับแต่การเกิดการติดไฟเนี่ยสิเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นการใส่ตัวละครติดน้ำทีๆเนี่ยอาจจะทำให้ตัวละคร Emilie damage หายไปแบบมหาศาลเลยนะครับผมจะไม่ค่อยเชียร์การใส่ตัวละครติดน้ำที และสุดท้ายครับกับตัวละครอย่าง Kinich ที่จะเป็นตัวละครใหม่ใน patch 5.0 ตัวละครของเมือง Natlan ครับและหลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่า Emilie กับ Kinich เป็นสายเผาไหม้เหมือนกันเขาจะต้องเอาไปเล่นด้วยกันได้แน่ๆแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีความสนับสนุนอะไรกันเลยครับทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นตัวละครประเภทเดียวกันก็คือเล่นกับการเผาไหม้ได้เป็นตัวละครติดไม้ทีๆเหมือนกันและเป็นตัวละครสาย damage เหมือนกันครับต่างคนเนี่ยต่างมีการทำ damage ของตัวเองครับการใส่ Emilie เข้าไปในทีมติดไม้ถี่ขึ้นก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับ Kinich ครับเต็มที่เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กรณีที่เรามี Emilie สัก C2 หรือใส่ อาร์ติแฟกต์ อย่าง Deep Boot แบบนี้มาซับให้กับ Kinich ซึ่งส่วนตัวผมว่าก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับดังนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าการเล่น2ตัวนี้คู่กันก็ไม่ใช่ทีมที่จะต้องเล่นคู่กันแต่ว่าเล่นได้ครับ ถัดมาที่หัวข้อที่ 6 แล้วครับผมสำหรับคำถามพบบ่อยสำหรับตัวละคร Emilie ครับ เริ่มจาก C0 หรือว่า R1 กันนะ ถ้านับจากตัวของเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมกราฟของอาวุธแล้วก็ตัวของกลุ่มดาวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีอาวุธ 5 ดาวอื่นๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปเปิดกลุ่มดาวได้ ผมเนี่ยค่อนข้างเชียร์ไปทางตัวของ C1 ประมาณนึงนะครับ เพราะว่าเจ้ากลิ่นหยาดน้ำค้างบริสุทธิ์เนี่ยตกถี่ขึ้นนะครับผมถ้านับการใช้งานผมเชียร์ไปทาง C1 ครับแต่ถ้านับความสวยงามส่วนตัวผมเองก็เลือกความสวยงามครับ ผมเอาเป็น R1 หรือว่าอาวุธประจำตัวครับ ถัดมาครับอีกหนึ่งคำถามที่คนมักจะถามเกี่ยวกับ Emilie คือ ตัวละครตัวนี้เนี่ยหุ้นมันน่าจะขึ้นไหม แบบรอตัวนั้นตัวนี้เข้ามาแล้วจะขึ้นไหม ส่วนตัวผมอะมองว่าถ้าขึ้นก็คงขึ้นไม่เยอะมากครับ คงมีโอกาสขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าโอกาสหยิบมาใช้ ผมก็ยังมองว่ามีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะครับ ผมเนี่ยมองไกลไปถึงประมาณแบบแถวแถวเทพไฟแบบนี้เลยครับ และก็มาที่สรุปสุดท้ายนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึง tier list ของตัวละครอย่าง Emilie ล่ะ เราจะให้ที่ tier ประมาณไหนดีนะ ถ้าผมให้ tier list ของตัวละคร Emilie นะครับ ผมขอให้ไว้ที่ tier S นะครับในตำแหน่ง damage รองครับผมก็อาจจะเป็น S ปลายๆไม่ได้ต้นๆมากนะครับ ถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมเนี่ยผมว่า damage Emilie เนี่ยแรงนะ แต่หลังจากที่ลองเล่นแล้วเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่า damage ภาพรวมเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้แบบเป็นก้อนใหญ่มากนัก สู้ไปเอาตัวละคร buff มายกระดับทีมหรือว่า buff ซ้อนๆกัน แบบนั้นจะช่วยเสริม damage ได้ดีกว่าครับ เสียดายที่ Emilie เนี่ยเล่นกับธาตุอื่นก็ไม่ได้ แถมไม่มี buff อะไรให้ทีมด้วยครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปรีวิว Emilie ที่ผมเอามาฝากทุกคนกันในคลิปนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับตัวละครอย่าง Emilie กันบ้าง ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 144,577 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับ Emilie เนี่ยก็ขอไปสร้างตะเกียงยิงไม้ต่อแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
With no color or odor, all other ingredients have nowhere to hide.
Next time, let's go fish blasting together.